เนี่ยเดี๋ยวเราจะสับสนกันนะครับไปมองไอ้ตัวเลขที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับมีผู้ป่วยอยู่จริงๆเนี่ยแค่
ครับ ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม คนเท่านั้นนะ
อืม
เออต้องบอกก่อนว่าให้ดูตัวเลขตรงสีส้ม
อืม
อย่าไปดูตัวเลขอื่นเลย
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเลขสีส้มแล้วก็ตัวเลขกลับบ้านกับเสียชีวิตเนี่ยรวมกันมันจะได้ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม พอดี นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อจริงๆอ่ะมันมีแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม คน
รอบหนึ่ง เอ่อ มีการประกาศกลับมาประกาศเคอร์ฟิวอีกรอบหนึ่งสำหรับประเทศญี่ปุ่น
เนื่อง เนื่องจากว่าปัญหาอยู่อยู่แค่อยู่อยู่อีกนิดนึงนะคืออยู่ที่ว่าคนที่ติดเชื้อแล้วหายแล้ว
ว่า อืม
ในญี่ปุ่นกลับมาติดใหม่ด้วย
มันกลับมาเป็น
เออกลับมาเป็นใหม่กลับมาติดเชื้อใหม่อีกครั้งก็ทำให้เนี่ยมันมันก็เลยแบบ เหมือนอาจจะรู้มั้งว่าเอ้ยโอลิมปิกเลื่อนแล้วไงก็ไม่มีปัญหา <laughs> อ่า
เมื่อวานจนถึง เมื่อวานจนถึงวันนี้ญี่ปุ่นเนี่ยกลับมานะ
ครับ
กลับมาที่บวก สองร้อยสิบห้า
เออถือเป็นตัวเลขที่เยอะนะเยอะนะ
พบพบพบ พบผู้ติดเชื้อใหม่ สองร้อยสิบห้า คน
เยอะกว่าไทยอีกอะ
นะครับ
พูดตรงๆ
เออ
เออ
<coughs> แล้วแปลกตัวเลขเนี่ย อย่าง total recover เนี่ย
อ่า อ่า
ผู้คนที่หายแล้วของเขาเนี่ยมีแค่ แปดร้อยห้าสิบสาม คนเองนะ
อ่าโอ้โหแต่แต่แค่วันเดียวมาสองร้อยนี่ถือว่ากำลังจะกลับไปเป็นใหม่กลับ restart ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ในขณะที่ ใช่ใช่ก็เคอร์ฟิวไปดิ มันก็กลับมาเคอร์ฟิวเหมือนเดิม
เออ ครับ
สิ่งที่นิ่งไปแล้วเนี่ยที่เมื่อก่อนของญี่ปุ่นเนี่ยนั่นก็คือ
อ่า
Diamond Princess
ครับ
เจ็ดร้อยสิบสอง คนเนี่ย
เออ
ตายไปทั้งหมด สิบสอง คน
เออ
ในจำนวน เจ็ดร้อย คนเนี่ย
ครับ
รักษาหายไปแล้ว หก หกร้อยสามสิบเก้า นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ยังเป็นอยู่ที่ หกสิบเอ็ด คน
ครับ
ตอนนี้
อืม
แม้กระทั่งไทยลีกเองเนี่ยก็เกิดปัญหานี้
อืม อืม
สภาพเงินเนี่ย สภาพ สภาพคล่องของสโมสรเนี่ย
อือฮึ
ผมกำลังมองว่าถ้าเกิดมันไปถึงเดือนกันยา ตัวสมาเมื่อวานผมคุยกับ เมื่อวานผมคุยกับ อัครพรจิตอำนวย
อ่ะ
อันเป็นที่รักของพวกเรา
โกฮาร์ดแมน
โกฮาร์แมน
อือฮึ
โกฮาร์แมนก็บอกว่ามันเป็นการลดเงินเดือนเจ้าหน้าที่สมาคม
อ่า
ที่ทำเหมือนว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ให้กับองค์กรอื่นเขาได้มองกลับมาว่าที่สมาคมก็ลดนะ
อืม
นายกเองเนี่ยก็ไม่ขอรับเงินเดือน นะครับ
รับไม่ได้อยู่แล้วครับ <laughs> ผมก็จะบอกอย่างนี้
เออ
การที่บริหารอะไรที่เป็นในนามของสมาคมกีฬาก็แล้วแต่ในประเทศไทยรับไม่ได้ครับ
ทีนี้ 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 ทีนี้มันก็เกิดอาการอย่างนี้ขึ้น เออ เมื่อวานคุยไปคุยมาแล้วก็เลยคุยกันว่า ถ้ามันยาวไปถึงเดือนกันยาเนี่ย
อืม
ช่วงห้าเดือนเนี่ย
อืม
<coughs> ที่สมาคมบอกว่าให้ลดค่าเหนื่อยนักเตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แล้วไปเริ่มเดือนกันยาจริงๆเนี่ย
อืม
แล้วมันจะต้องเซ็นสัญญากันต่อถูกไหม
อืม
เพื่อจะให้ไปจบฤดูกาลที่พฤษภาคมปีหน้า
อืม
คำถามคือห้าเดือนเนี่ย
อืม
ผมว่ามีทาง
จริงๆแล้วอ่าพูดเรื่องนี้พอดีเดี๋ยวผมพูดต่อเลยก็ได้เอ่อเมื่อวานมันมีข่าวอัปเดตมานะครับมันมีข่าวอัปเดตแนวโน้มของสถานการณ์ไทยลีกบ้านเราเนี่ย
เออ
หลายฝ่ายเนี่ย เริ่มที่จะเอา ผมมองว่าส่วนส่วนใหญ่ในสมาคมเนี่ยจะใช้โมเดลนี้จริงๆจังๆนะครับแต่
คือ
แต่ก็โมเดลที่พูดมาเนี่ยว่าจะเป็นย้ายโมเดลไปอยู่กันยา เปิดฤดูกาลกันยาแล้วก็ปิดฤดูกาลพฤษภา
อ่า
อันนี้เป็นโมเดลที่น่าจะเอาจริงๆจังๆแล้ว
เออ
แต่ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ฤดูกาลนี้ไทยลีกเตะไปแล้วนะครับเตะไปแล้วนี่ประมาณ
เออ
สี่ห้า แมตช์ประมาณนี้แหละนะครับ